สวัสดีชาว FC Mobile ทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิว Mohamed Salah Hall of Legend นะครับตัว โอ วี อาร์ ร้อยครับตัวซาร่าที่ โอ วี อาร์ สูงที่สุดนะครับในขณะนี้นะครับผม ผมก็อัพมาเป็นเม็ดแดงแล้วเรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ train มา ยี่สิบห้า เต็มนะครับผม แล้วก็ ผมอัพเป็นสายฟ้านะ ผมคิดว่าหน้าตัวนี้น่าจะเหมาะที่สุดกับซาร่าแล้วนะครับผม ผมก็เลยอัพมาเป็นสายฟ้าสามเต็มเลยครับแล้วก็ ลอมรอยเตอร์ครับตัวนี้ ครับ ก็ประมาณนี้ครับผม แล้วก็เดี๋ยวไปดูค่าพลังกันนิดหน่อยนะฮะ ก็จะดูคร่าวๆกับพลังงานนะ สี่จุดห้า ดาวนะถ้า skill สี่ดาวครับตำแหน่งที่เขาถนัดก็เป็น อาร์ ดับเบิลยู อาร์ เอ็ม ได้หมดนะครับ เอส ที ก็ได้นะครับผม ค่าพลังเด่นๆเลยก็นี่แหละครับความเร็วครับ ความเร็วนี่สามร้อย หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสามสิบห้านะบวกอีกยี่สิบห้านะความเร็วนี่คือเร็วจัดเลยครับ กับการเลี้ยงบอลนะครับผมการเลี้ยงบอลนี่คล่องแคล่ว ปฏิกิริยาดีนะครับผม คุณสมบัติก็ยิงปั่นโค้งครับยิงไซก้อยครับผม อัตราการบุกก็สูงครับเกมรับนี่เขาไม่เล่นเลยนะไม่ค่อยถนัดนะเขาก็อยู่ปานกลางนะครับ ประมาณนี้ครับผม โอเคนะครับผมผมจะเทสให้ดู สักประมาณ สามถึงสี่ เกมนะครับจะเทสให้ดูสองตำแหน่งนะครับตำแหน่ง อาร์ ดับเบิลยู ที่เขาเล่นอยู่ ปกตินะครับแล้วก็ เอส ที นะครับ เอส ที ผมจะเล่นฝั่งขวานะครับผม ก็จะเทสให้ดูเพราะตำแหน่งที่เขาเล่นได้ก็จะมี บางคนเอาไปเล่น เอส ที ได้นะครับผม อาร์ ดับเบิลยู ด้วย โอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเราไปลองเล่นกันนะครับผม ผมก็จะตัดไฮไลท์ที่เป็นเด็ดๆของเขามาให้ชมกันนะครับผม ว่าเผื่อเพื่อนๆสนใจตัวโมซาร่าตัวนี้สำหรับผมก็โอเคอยู่นะเดี๋ยวผม test ให้ดูอีกทีครับ เกมที่หนึ่งเริ่มครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นฝ่ายเคลียร์เริ่มเล่นก่อนครับ เจอราร์ด ทีดีอาร์ตอเลสหาซาร่าอยู่ <laughs> จะปั้นซาร่านิดนึงนะ โอเคครับตัดบอลได้ครับอาร์โนที่ซาร่า ไม่ได้ครับคืนไปก่อน ตัดบอลได้เจอราร์ดดึกเข้าที่ซาร่าจังหวะนี้ โยกออกขวาไปที่ตัดเข้าในลูกถนัดอือหือ ลูกเก่งเขานะครับเมื่อกี้แต่ยังทำไม่ได้นะครับซาร่า เดี๋ยวผมจะพยายามเล่นลูกเก่งเขาให้ดูนะครับก็คือวิ่งตัดในครับโอ้โหกระชากไปลูกนี้มีความเร็วความคล่องนะ ล็อกมาอีกทีนี่ไม่ต้องใช้ skill เลยนะครับล็อกเฉยๆเนี่ยปั่นโค้ง นี่คือลูกเก่งของเขานะครับผม เรียบร้อย เจอลาตัดได้ครับ ตีดีอาร์ส ตอเลส ไปที่ลีอาร์สอีกทีให้ซาร่าเติมครับจังหวะนี้ลองเปิดให้ซาร่าดูครับโยนไปซาร่า มันยิงด้วยขวาครับมันเลยดูไม่คมเท่าไหร่นะครับจังหวะนี้ เดินเข้าไม่ได้เคลียร์ไม่ได้เลย ซาร่าปั่นอีกทีโอ้โห อ้าวซาร่ายังได้อยู่ปั่นโค้งติด <laughs> ปั่นซาร่าอีกที ซาร่าปั่นเต็มรถ เขาประตูยืนถูกตำแหน่งนะฮะ จากที่เล่นมานะให้ดูคร่าวๆก็คือซ้ายเขาจะ ยิงเต็มหลอดนี่เข้ากรอบตลอดนะไม่ต้องกลัวนะฮะ จบครึ่งแรกครับ ต่อครึ่งหลังครับเกมแรกนะครับผม ผมจะเทสตำแหน่ง อาร์ ดับเบิลยู สักประมาณสองเกมแล้วก็ เอส ที สักสองเกมนะครับแต่ว่าจะตัดเป็นไฮไลท์จังหวะที่ซาร่าเขาเล่นมาให้ดูนะฮะ ซาร่าได้บอลครับเนี่ยลูกเก่งเขาคล่องนะครับเขาคล่องมากบอลนี้ติดเท้าตลอดเลยครับ เปิดจังหวะนี้ จุดเด่นของซาร่าที่เห็นชัดๆในการเล่นจริงก็คือ คล่องครับบอลติดเท้าเสียบอลยาก แล้วก็เร็วครับดูครับไม่ต้องใช้ skill นะครับ โยกเข้า อยากจะโยกไปปั่นซะหน่อยยังไม่ได้ครับ เอาไหมครับ อาโนที่ซาร่าดูครับโยกหนึ่งทีไม่ออกครับจังหวะนี้ เขาจะเสียบอลยากนะเขาจะไม่ค่อยเบอนะฮะ โยกเข้าซ้าย ปั่นโค้งไม่ได้ปั่นอีกทีเรียบร้อยครับ ถ้าใครชอบการเล่นแบบนี้นะครับเอาไปใช้ได้เลยนะครับ อาร์ ดับเบิลยู ผม ในตอนนี้ผมให้ น่าจะซาร่านะบางคนบอกว่าเมสซี่หรือ โยฮันคัพนะแต่ผมซาร่าเร็วกว่านะ คล่อง แต่อาจจะยิงไม่คมเท่าเมสซี่หรือโยฮันคัพนะครับผม แต่ความเร็วความคล่องเสียบอลยากนี่ได้นะเขาได้นะครับผม เหมือนกันกับโยฮันคัพกับเมสซี่ครับเสียบอลยากเหมือนกัน โอเคครับเกมที่หนึ่งจบไปครับ เกมต่อไปครับผม ลิเวอร์พูลเจอลิเวอร์พูลครับ มาแผนเดิมครับ สี่ สาม สาม ของเราครับผมซาร่าเล่นตำแหน่ง อาร์ ดับเบิลยู คู่แข่งมาใน สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ไว้ โอเคครับเราเป็นฝ่ายเคลียร์เริ่มเล่นก่อนนะครับ เราจะปั้นซาร่านิดนึงนะ <laughs> ให้เห็นเนี่ยครับผมจะพยายามเล่นลูกเก่งเขาให้ดูนะเผื่อเอาไปใช้เพื่อนๆเอาไปใช้ ไม่ได้เราต้องจ่ายนะครับผมซาร่าจังหวะนี้ต้องเข้าแล้วล่ะดูครับนี่ครับลูกเก่งของเขาก็จะเป็นลูกตัดเข้าในแล้วปั่นด้วยซ้ายคมๆครับ ซ้ายเขาคมจริงนะครับ ปั่นโค้งๆเนี่ยครับจังหวะถ้าเป็นตัวอื่นอาจจะยิงหลุดกรอบนะครับแต่ว่าซาร่านี่ ถ้าซ้ายนี่ไม่ไม่หลุดกรอบแน่นอนครับยิงดีมาก กดเต็มหลอดได้เลยครับผมจะกดมิดหลอดตลอดนะครับถ้าเข้าซ้ายซาร่าจังหวะนี้ซาร่าอีกที ไม่น่าเหลือครับดูครับคมจัดเหมือนกันนะครับ ตัวซาร่า โอ วี อาร์ ร้อย Hall of Legend นะครับตัวนี้เก่งจริงครับ สมราคานะราคาจะสูงหน่อยแต่ว่าสมราคาครับปั่นจังหวะนี้ ถ้าใครกำลังมองหา ดับเบิลยู คมๆเร็วๆคล่องๆเสียบอลยากก็ตัวนี้ได้หมดนะ ข้อเสียก็คือยิงเข้ายิงเท้าข้างไม่ถนัดนะ จังหวะนี้ยิงได้ไหมวนอยู่ ไกลไปหน่อยที่ต้องลอง อือหือไกลไปหน่อยครับ ข้อเสียคือเท้าขวานะ เขาจะไม่คมเหมือน อาร์ ดับเบิลยู ตัวอื่นๆนะ อย่างเมสซี่เนี่ยจะไม่เท่านะเมสซี่เขาเท้า ห้าห้า นะ ถ้าเทียบความคมนะ โอเคครับต่อไปเป็นตำแหน่ง เอส ที นะครับผม เอส ที ฝั่งขวานะผมผมพยายามจะเลี่ยงเท้าขวาของเขานะไม่รู้จะได้ไหมนะ ผมก็ยังไม่เคยเล่น เอส ที ตำแหน่ง เอส ที ของซาร่านะ โอ้เขาก็มีซาร่านะครับผม เกมนี้เจอกับอาร์เซนอลนะครับเราเป็นฝ่ายเคลียร์ก่อนครับผม ซาร่าเคลียร์เนี่ยครับอือหือไม่ยอมขึ้นซาร่าเคลียร์บอลเสร็จแล้วยืนนิ่งเลยฮะ โอ้โหนี่ยังอยู่กลางสนามอยู่เลย ดูทรงเนี่ย เอส ที เขาเคลียร์เสร็จเขาส่วนใหญ่เขาจะเติมนะ ถ้าเป็น เอส ที ตำแหน่งศูนย์หน้าอาชีพครับ ซาร่าจังหวะนี้โยกหนึ่งที เข้าโอ้โห ดูจังหวะโยกของเขาครับ จังหวะสับหลอกของเขาครับ โอ้โห เนี่ยครับเขาจะเป็นนักเตะที่หาพื้นที่ว่างดีนะ สับหลอกหนึ่งทียิงด้วยซ้ายครับคมกริบครับสับหลอกเร็วมากครับ เลี้ยงบอลความคล่องแคล่วนี่ สุดๆครับ โอเคครับครึ่งแรกนะผมจะไม่ เน้นสกอร์นะผมจะเน้นแบบปั้นซาร่าให้ดูครับ ว่าเขาเล่นในตำแหน่งนี้ได้หรือเปล่า เอส ที แต่ดูยังเหวอๆนะเขาจะไม่เหมือนกองหน้าอาชีพเท่าไหร่ เพราะว่าเขาจะ พยายามหาพื้นที่ว่างเล่นบอลครับนี่ครับเขาจะไม่ไปชิดกองหลัง แต่เขาพยายามปั้นอยู่นะ เปิดให้ซาร่ายังไม่ถึงยังได้อยู่ที่ซาร่าโยกที โอ้โหสับหลอกไม่ผ่านครับจังหวะนี้ ซาร่าที่ตอเลส ยังไม่ได้ครับเจอลาดได้อยู่ ไปที่ตอเลสตวัดที่ซาร่ายังไม่ได้ครับ <laughs> ปั่นไปหน่อยซาร่า ต่อมาที่สุบไลตอเลสซาร่า ซาร่านี่ครับ ลูกจังหวะแบบนี้ลูกแข็งแกร่งเนี่ยเขาจะ สุดยอดเลยนะซาร่า ซาร่า ชิปให้ซาร่าครับจับบอลจังหวะแรกนี่ครับจุดเด่นอีกตำแหน่งของเขาคือเขาจับบอลจังหวะแรกดีมากครับ <laughs> แต่ว่า ลูกนี้ยิงด้วยขวาครับ ไม่คมครับขวานี่ไม่คมบอกเลย แต่จังหวะจับบอลนี่สุดๆนะซาร่าจับบอลดีมาก โอเคครับ เกมแรกนี่แพ้ไปแต่ว่าซาร่าเรายิงหนึ่งลูกนะ ขอ test เอส ที อีกสักรอบครับผมแต่รู้สึกว่าไม่ค่อยดีนะไม่ค่อย work ครับ อีกสักเกมครับ ซาร่าในตำแหน่ง เอส ที ครับ เขาจะไม่วิ่งทำทางเยอะเท่าไหร่ครับแต่ว่าเขาจะใช้จังหวะที่จังหวะสำคัญสำคัญนะ เขาจะยืนรอรับบอลซะส่วนใหญ่ เนี่ยครับเขาจะไม่ค่อยไปชิดกองหลังเท่าไหร่ จังหวะนี้ซาร่าดูจังหวะการจับบอลแรกครับ โอ้โห ผมพลาดเองครับจังหวะนี้มันแหลกนิดนึง อือหือ ผมพยายามจะหักเข้าซ้ายนะ โอเคครับไม่เป็นไรซาร่ายังได้อยู่โยกหนึ่งทีใช้ความเร็ว จังหวะนี้ มันเข้าขวาโอ้โห ขวายิงไม่ดีฮะ ไม่เป็นไรครับ ลึกเข้า อยู่ซาร่าจังหวะนี้หาทางวิ่งอยู่สับหลอกแล้ววิ่งจังหวะนี้ ต้องหักเข้าซ้ายให้ได้ครับจังหวะนี้โยกเข้าซ้ายได้แล้วนี่ครับผม นี่คือลูกเก่งของโมซาร่าครับไม่จำเป็นต้อง เหลี่ยมดีครับยิงหักข้อได้ครับจังหวะยิงหักข้อลูกนี้คมจัดนะถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ยยิงไม่ค่อยเข้านะแต่ซาร่านี่ดูครับ จังหวะยิงหักข้อเขานี่คือจุดเด่นของซาร่านะ หายากนะตัวตัวยิงหักข้อดีๆเนี่ยผมเห็นซาร่าตัวเดียวเลย ยิงหักข้อดีมาก โอเคครับ น่าจะหมดเวลาตรงนี้นะครับ จบด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ แต่ว่าซาร่าเราก็ทำประตูได้เหมือนเดิมนะ สวยด้วยลูกนี้ ลูกยิงหักข้อลูก นี่คือลูกเก่งของเขานะครับ โอเคครับผม เรามาสรุปกันนิดหน่อยนะครับผม ก็เล่นให้ดูแล้วก็วิเคราะห์เองได้เลยนะครับผมว่าซาร่าตัวนี้เป็นยังไง ถ้าสำหรับผมนะครับ จุดเด่นก็คือความเร็วครับ แล้วก็การเลี้ยงบอล แล้วก็ลูกยิงซ้ายนะ ผมต้องบอกว่ายิงซ้ายครับ หรือยิงหักข้อที่เป็นลูกเก่งเขาที่ตัวอื่นทำไม่ได้เนี่ย ตัวนี้ดีมากครับ แข็งแกร่งนะ ถึงจะเป็นนักเตะตัวเล็กที่แข็งแกร่ง แต่แข็งแกร่งนะ ถึงจะเป็นตัวเล็กแต่แข็งแกร่งมากนะครับ ตำแหน่งนะผมแนะนำ เอส ที ไม่แนะนำครับผม อาร์ ดับเบิลยู คือน่าจะเป็นที่สุดนะครับ ในช่วงนี้นะ โอ วี อาร์ ร้อย ตัวนี้นะครับผม ผมชอบกว่าเมสซี่นะในตำแหน่ง อาร์ ดับเบิลยู นะครับผม อาจจะประมาณนี้ครับผมแนะนำเล่นตำแหน่ง อาร์ ดับเบิลยู นะเท่านั้นนะ เอส ที ไม่เหมาะนะครับผม แล้วก็ต้องยิงด้วยซ้ายนะครับผม เท่านั้นครับ โอเคครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ